สวัสดีค่ะ เจอกับแพทย์สาวดอยแม่ฮ่องสอนอีกแล้วนะคะ วันนี้คืออยากพาพี่ๆทุกคนไปเที่ยวเมืองปายแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ดูระหว่างทางว่ามีอะไรบ้าง และตอนนี้แพทมาที่วัดผาอ่างค่ะ อยู่ในตัวอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ เดี๋ยวไปใส่บาตรกันนิดหน่อยนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระนะคะค่ะวันนี้ นี่นะคะบนวัดเขาก็มีจุดคัดกรองเหมือนกันนะคะเราก็ต้องกดมาเข้ามาก็ใส่เจลล้างมือ นี่ค่ะ วัดสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศิลปะทางไทยใหญ่เขานะคะ ที่ เป็น ลายโบราณค่ะ ทุกเสานะคะ ก็จะมีแต่ลายแบบนี้ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้กราบพระ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันค่ะว่าข้างล่างก็จะมีเจดีย์แล้วก็มีพระพุทธรูปนะคะ เดี๋ยวแพทจะพาพี่ๆทุกคนไปชมค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านหน้าอันนี้คือทางเข้านะคะ ถ้าเราอันนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในตัวเมืองใช่ไหมคะ เราขับรถไปทางวัดปางหมูนะคะ เราก็จะเจอจะเป็นทางผ่านอยู่แล้วค่ะ ตรงข้างล่างตรงศาลานี้ก็จะเป็นวัดพระนอนนะคะ ตรงนี้เราสามารถไปกราบไหว้ได้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีพระธาตุ พระธาตุเจดีย์ตรงนี้นะคะ หลวงพ่อบอกว่าอยู่มา ร้อยกว่าปีแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือถ้าพี่ๆคนไหนมาเที่ยวนะคะ สามารถเข้าไปกราบ ตรงนี้ก็คือเป็น วัดพระนอนใช่ไหมคะ ตรงนี้สามารถไปขอเกี่ยวกับความรักอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคู่กันนะคะ นี่ สวยนะคะหนูว่า เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อละค่ะ อันนี้คือทางเข้านะคะ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ รอบๆด้วย ธรรมชาติค่ะ นี่แวะมาซื้อหมูปิ้งค่ะหมูปิ้ง ทักทายกล้องที่ไหนสวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ร้านเพื่อนนะคะ เปิดอยู่หน้าวัดบางหมูนะคะ อันนี้เพื่อนสมัยเรียนเลยค่ะเนี่ยโหนักมวยค่ะ นักมวย นักมวย มาอุดหนุนได้นะคะพิกัดก็คือจะอยู่หน้าวัดบางหมูเลยค่ะขายดีไหม ขายดีขายดีขายดีนะจะหมดแล้วด้วยใช่ไหมคะ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เดี๋ยวแวะซื้อ กับข้าวแล้วก็เดินทาง
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูบ แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ